สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆครูทุกท่านนะครับ สำหรับ chapter นี้นะครับ ก็จะมาพูดถึงโปรแกรมนะครับ อีกหนึ่งโปรแกรมที่จัดอยู่ในประเภทของ video conference นะครับ ซึ่งเมื่อ chapter ก่อนหน้านี้ผมเคยพูดเกี่ยวกับโปรแกรม Zoom นะครับ ที่จัดอยู่ในประเภทของ video conference ไปแล้วนะครับ ซึ่งนักเรียนก็สามารถเลือกใช้โปรแกรม Zoom ก็ได้นะครับ คราวนี้ chapter นี้ผมก็จะมาอธิบาย อีกหนึ่งโปรแกรมนะครับ ที่เป็นส่วนหนึ่งแล้วกันของ Google Platform นะครับ ก็คือ Google Meet นะครับ มันเป็นโปรแกรมที่จัดอยู่ใน video conference เหมือนกัน แล้วก็เป็นที่นิยมกันมากในหมู่การศึกษานะครับ ก็หน้าตาโปรแกรมมันก็จะประมาณนี้นะครับ เรามาดูกันนะครับ นี่เลยนะครับ หน้าตาโปรแกรมนะครับ นี่คือสัญลักษณ์ไอคอนของมันนะครับ ชื่อจริงๆ หลายท่านก็ เรียกกันว่า Google Hangout Meet นะครับ หรือว่าบางคนก็เรียก Google Meet นะครับ จริงๆ เรียกได้ทั้งสองแบบ แต่สัญลักษณ์นะครับ จะไม่เหมือนกันแต่ใกล้เคียงกันนะครับ ถ้าเป็น Hangout ก็จะเป็นเครื่องหมายคล้ายๆคำพูดนะครับ ก็คือคั่นอยู่ตรงกลางนะครับ คราวนี้นะครับ จริงๆแล้วนะครับ Google Meet หรือว่า Google Hangout เนี่ยจัดอยู่ในประเภทของ อยู่ใน เป็น Google platform นะครับ อยู่ในผลิตภัณฑ์ของ G Suite อีกทีนะครับ ก็ มัน ค่อนข้างที่จะมีคุณสมบัติคล้ายๆ Zoom เลยนะครับ ก็คือมีการสามารถที่จะประชุมนะครับ ประชุมวิดีโอนะครับ ด้วยความละเอียดสูงได้นะครับ แล้วก็รองรับผู้เข้าร่วมประชุมได้ถึง 100 คนเลยนะครับ แล้วก็เข้าถึงง่ายนะครับ อันนี้ยอมรับเขาเลยนะครับ ว่าเขาเนี่ย เข้าถึงง่ายมากในโปรแกรมนี้ครับ เพียงแค่คุณครูนะครับ มี Google Classroom นะครับ มีแค่ Google Classroom เนี่ยคุณครูก็สามารถที่จะกดเข้า Google Meet หรือว่า Hangout Meet เนี้ยได้ทันทีนะครับ แล้วก็ส่วนคุณสมบัติอื่นๆนะครับ ก็ จริงๆก็เหมือน Zoom นะครับ ก็คือรองรับทั้งระบบ Windows แล้วก็ iOS นะครับ หรือว่า Android นะครับ ก็ ใช้งานได้นะครับ แล้วก็ คุณสมบัติแชร์หน้าจอรูปภาพ แล้วก็ข้อมูลต่างๆ ข้อความต่างๆ ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ คราวนี้นะครับหน้าตาสัญลักษณ์ของมันนี่เป็นประมาณนี้นะครับ เป็นรูปเครื่องหมาย เหมือนกับเป็นกล่องคำพูดกล่องข้อความครับ แล้วก็จะมีวิดีโออยู่ตรงกลางสีออกเขียวๆฟ้าๆนะครับ อันนี้หน้าตาโปรแกรมมันจะเป็นอย่างนี้นี่ครับ หน้าตาโปรแกรมอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตข้อแตกต่างนะครับ ระหว่าง การใช้เมลนะครับ ที่เป็น Gmail ธรรมดาเลย แล้วเราจะมาใช้กับไอ้ Google Meet หรือ Hangout เนี่ยได้ไหม แล้วก็ การที่เราใช้เมลสถาบันมันมีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ปิดไป ปึ๊บ นี่ผมอันดับแรกผมก็เข้า Google กันเลยGoogle นะครับ สังเกตดูนะครับว่า ID นี้เป็น ID อะไรครับเป็น ID ที่ไม่ใช่ ID สถาบันนะครับ เห็นไหมครับ เป็น ID ที่เป็น Gmail เห็นไหมครับ เป็น ID ที่เป็น Gmail เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาที่เราจะเข้า Google Meet หรือ Google Hangout เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะเข้าทำให้ดูนะครับ ถ้าเป็นเมลธรรมดานะครับ เมลธรรมดา เมื่อกดไปที่จุด 9 จุดปุ๊บ บางครั้งมันจะไม่มีไอคอนที่เป็น Meet ให้นะครับ แต่มันจะมีไอคอน Hangout ให้แทน ซึ่งการทำงานนะครับ มันจะแตกต่างกัน แต่ว่า วัตถุประสงค์เหมือนกันครับ คือใช้เป็นโปรแกรม video conference เหมือนกันครับ แต่ว่า Hangout เนี่ย จะเอาไว้สำหรับคุยแบบไม่เป็นทางการไม่ได้อยู่ในชั้นเรียนอะไรอย่างนี้ ก็จะเป็น Hangout แทนนะครับ หน้าตาของ Hangout ในที่นี้ผมจะยังไม่ขอพูดแต่ผมจะเปิดเข้าไปดูเห็นไหมครับ มันจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ มีวิดีโอ มีโทรศัพท์ มีข้อความอันนี้คือ Hangout เหมือนกัน จะบวกเพื่อนอะไรอย่างนี้เหมือนกัน อันนี้ผมขอ จะไม่พูดในส่วนของ Hangout แล้วกัน แต่จะพูดในส่วนของ Meet นะครับ สังเกตดูครับ ถ้าผมใช้อีเมลที่เป็น Gmail ธรรมดาเนี่ย มันจะไม่มี เห็นไหมครับ มันจะไม่มี Meet ให้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าผมสวิตช์ไปใช้อีเมลที่เป็นโรงเรียนนะครับ เป็นสถาบันนะครับ เป็นเมลสถาบันปุ๊บ สังเกตดูนะครับ มันโผล่มาไหมครับ เห็นไหมครับ นี่ตรงนี้ นี่ครับ ลืมไปครับว่ามันปลดหน้าต่าง pop-up ขึ้นมาแล้วมันหายนะครับก็คือตัวนี้เลยนี่ครับ นี่ตัว Meet ตัวนี้เลยนะครับ เมื่อ ข้อดีของการที่เป็นเมลสถาบัน ที่เป็นเมล @วชิราวุธ college เนี่ยมันดีอย่างไรนะครับสมมติผมกดเข้าไปเข้าสู่ระบบนะครับ โดยที่เป็นเมลของสถาบันนะครับ ตรงนี้คุณครูต้องดูนะครับ ตรงนี้สำคัญเลยนะครับ ว่าคุณครูตอนนี้คุณครูใช้งานของ บัญชีไหนอยู่นะครับตรงนี้ผมเข้าใช้งานโดยบัญชีที่เป็นบัญชีสถาบันนะครับ คราวนี้เอางี้เดี๋ยวผมย้อนกลับไปเป็นบัญชีธรรมดาก่อนแล้วกัน ผมจะให้ครูดูข้อเปรียบเทียบนะครับ เมื่อเข้าบัญชีธรรมดาไปปุ๊บคุณครูกดไปที่9จุด คุณครูจะไม่เห็นอะไรเลย นอกจาก Hangout อย่างเดียวนะครับ คุณครูจะไม่สามารถที่จะ เข้า Google Meet นะครับ สร้างห้องได้ครับสมมติผมเข้าไปที่ลิงก์ผมพิมพ์ Google Meet ปึ๊บ ผมกดเข้าระบบนะครับ ปึ๊บตัวนี้ เห็นไหมครับว่า อันนี้เป็นระบบนี้นะครับ ผมขอสวิตช์ก่อนนะครับ เป็นเมลธรรมดา เมื่อผมเข้าด้วยอีเมลธรรมดานะครับ ดูคุณครูดูนะครับ เมื่อผมเข้าด้วยอีเมลธรรมดาที่เป็น @gmail ธรรมดาเนี่ยเห็นไหมครับ เวลาผมเข้าไปที่ Google Meet เนี่ย มันจะให้ได้เป็นแค่ผู้ร่วมประชุมนะครับ แต่มันจะไม่สามารถให้ครูเป็นผู้เปิดประชุมได้นะครับ แล้วก็แต่ว่าผมดูแล้วเนี่ยมันมี pop-up เป็นโฆษณาขึ้นมาครับเขาเห็นทาง Google Meet แจ้งมาว่าจะเปิดบริการฟรีให้ อีกไม่ช้าเนี่ยครับ เพราะผมคิดว่าตอนนี้มีปริมาณการใช้ของ Google Meet ค่อนข้างเยอะ เขาน่าจะเปิดให้เมลทั่วไปเนี่ยสามารถที่จะเปิดห้องประชุมได้นะครับ เพราะนั้นผมขอย้อนกลับไปที่ เมลของผมต่อนะครับ เมลสถาบัน เมื่อผมใช้เมลสถาบันปุ๊บเห็นไหมครับว่าผมจะสามารถที่จะเปิดประชุมก็ได้เห็นไหมครับนี่ตรงนี้ มันจะแตกต่างตรงนี้ครับนี่ ครับคุณครูสามารถที่จะทำไมครับเปิดประชุมก็ได้ เข้าร่วมประชุมก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นมันค่อนข้างที่จะอำนวยความสะดวกให้กับเมลที่เป็นสถาบันการศึกษามากกว่านะครับต่อมาครูมาดูในส่วนของการตั้งค่า การตั้งค่าเนี่ยผมจะอธิบายในส่วนของการใช้ Google Meet เนี่ย ใน chapter ถัดไปนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็ไม่ยากอะไรนะครับ อันนี้ง่ายเลยนะครับว่าถ้าคุณครูเข้าสู่ เมลสถาบันการศึกษาพวกคุณครูก็สามารถที่จะ เปิดประชุมได้นะครับแล้วก็เป็นผู้ร่วมได้ครับแต่คราวนี้ผมจะดูแบบง่ายๆให้คุณครูดูเลยหลังจากที่คุณผมเนี่ยเข้าสู่ระบบด้วยตัวผมเรียบร้อยแล้วผมกดไปที่9จุด ผมเลือกไปที่ Google Classroom เมลที่เป็นสถาบันการศึกษาเนี่ยมันดีกว่าอย่างไรนะครับคุณครูดูนะ สมมุติว่า ผมสร้างห้องเรียนไว้1ห้องห้องม.2/1 ผมม.2/1 เหมือนกัน สมมุติว่า ผมจะนัดนักเรียนนะครับ วัน นี้ คาบ4เวลา 14.10 นาฬิกา ครู จะ นัด สอนออนไลน์ ผ่าน โปรแกรม Google Meet นะครับ ผมได้โพสต์ ไว้ใน stream ปุ๊บ โพสต์เนี้ยจะถูกเด้งไปที่เมลทุกคนเลยของนักเรียนผมที่อยู่ในห้องนี้ ของห้อง2/1นะครับ นี่ เมลจะถูกส่ง ข้อความเนี้ยจะถูกส่งไปที่อีเมลของ2/1อัตโนมัติเลยของเด็กทุกคนเลย เมื่อเด็กทุกคนเปิดเช็คอีเมลปุ๊บ เด็กก็จะเห็นแล้วว่าเฮ้ยวันนี้คุณครูสมคิด นัดคาบ4เวลาบ่าย 2:10 สอนหรือว่าเรียนออนไลน์ผ่านโปรแกรม Zoom นักเรียนก็พอถึงเวลา 2:10 ปุ๊บนักเรียนก็เข้า Google Classroom พอเข้า Google Classroom สมมติผมเป็นนักเรียนนะครับตอนนี้เป็นนักเรียนนะตอนนักเรียนเข้ามาเสร็จปุ๊บเขาก็เข้าไปที่วิชาคอมพิวเตอร์ วิทยาการคำนวณ2ของอาจารย์สมคิดตอนบ่าย 2กดเข้าไปปุ๊บ เขาก็เตรียมรอเลยตรงนี้ มันจะมีลิงก์เอาไว้ให้สำหรับเข้าห้องอัตโนมัติเลยนะครับเพราะนั้นมันดีอย่างตรงนี้ก็คือว่าถ้าครูเป็นเมลสถาบันการศึกษาเนี่ย มันสามารถที่จะเอาลิงก์มาแปะตรงนี้ได้เลยนะครับก็พอถึงเวลา 2:10 ปุ๊บนักเรียนกดปึ้งตรงนี้ นักเรียนสามารถเข้าได้อัตโนมัติเลย นี่รอเข้าตรงนี้ครับกดเข้าร่วมเลยนะครับตรงนี้กล้องไม่ทำงานเพราะว่าผมใช้กล้องอีกตัวหนึ่งนะครับมันออนไลน์อยู่นะครับเพราะฉะนั้นมันไม่สามารถเปิดกล้องพร้อมกันได้นะครับทีละ1ตัว2ฟังก์ชันนะครับก็ เมื่อนักเรียนเข้ามาเสร็จนักเรียนกดเข้าร่วมเลขตรงนี้นะครับคุณครูดูเลขตรงนี้ดีๆนะครับเนี่ยเลขตรงนี้นะครับเลขตรงนี้จะใช้ต่อเมื่อนะครับ กรณีถ้าเป็นบุคคลอื่นที่ไม่ได้อยู่ในชั้นเรียนของเราเขาต้องใช้เลขตัวนี้ในการเป็นรหัสนะครับเข้าใช้ห้องนะครับแต่ว่าถ้าเป็นนักเรียนนะครับนักเรียนก็ไม่ต้องใช้นักเรียนกดเข้าร่วมได้เลย นักเรียนก็จะสามารถที่จะเข้ามาเจอกับครูได้นะครับโดยอัตโนมัตินะครับเพราะฉะนั้นมันค่อนข้างที่จะอำนวยความสะดวกให้กับครูและนักเรียนนะครับเพราะฉะนั้น เมนูตรงนี้สำคัญนะครับอันนี้ผมย้อนไปดูก่อนถ้าคุณครูท่านใดที่เข้าชั้นเรียนมาแล้วนะครับถ้าเข้าชั้นเรียนมาแล้วไม่มีลิงก์ตรงนี้นะครับไม่มีลิงก์ Google Meet ตรงนี้ให้คุณครูไปที่ตั้งค่า มันจะถูกปิดอยู่เห็นไหมครับนี่ ตรงนี้ผมเปิดไว้นะครับผม reset ดูมันจะหายไหม ผมลอง reset ดูนะครับผมว่ามันไม่น่าจะหายมันไม่ ลองดูก่อน ผมกดปิดไปปุ๊บนักเรียนมองนี่ เห็นไหมครับหายไปแล้วนักเรียนจะไม่สามารถเห็นแล้วเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับแนะนำว่าขอให้คุณครูเปิดไว้นะครับเพื่อให้นักเรียนเข้ามาในห้องแล้วเขาเจอลิงก์เลยเขาไม่ต้องไปถามคุณครูหมายเลขห้องอะไรรหัสอะไร เสียเวลานะครับเพราะฉะนั้นคุณครูเปิดลิงก์ไว้เลยวิธีการก็คือไปที่ตั้งค่า แล้วคุณครูก็เลื่อนลงมาข้างล่างคุณครูจะเจอคำว่า Meet ตรงนี้ คุณครูจะเจอคำว่า Meet ตรงนี้ให้คุณครูติ๊กตรงนี้เลยครับนี่ เปิดให้นักเรียนเห็นนะครับเปิดให้นักเรียนมองเห็นได้กดเปิดไปแล้วกดบันทึกด้วยนะครับแต่คุณครูอย่าลืมกดบันทึกด้วยนะว่าอะไรก็ตามที่คุณครูมีการเปลี่ยนแปลงในแถบของการตั้งค่าคุณครูต้องกดบันทึกด้วยนะครับ พอกดบันทึกเสร็จปุ๊บมันก็จะมีลิงก์ แทรกมาให้ด้านนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันค่อนข้างที่จะอำนวยความสะดวกให้กับเมลที่เป็นสถาบันการศึกษานะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือข้อดีนะครับเพราะฉะนั้น โรงเรียนได้ทำการสมัครแล้วก็ ทำการสมัครแล้วก็ใช้ในส่วนของ Google G Suite นะครับเพราะฉะนั้นโรงเรียนใดท่านถ้ายังไม่มีการสมัครก็ผมแนะนำว่าสมัครดีกว่าเพราะตอนนี้ฟรีอยู่นะครับก็ สำหรับ EP นี้นะครับผมก็ ไม่มีอะไรมากแล้วก็ แนะนำในส่วนของ การ ใช้ Google Meet นะครับว่า ถ้าเราใช้เมลสถาบันกับเมลธรรมดามันแตกต่างกันอย่างไรนะครับก็ ขอให้คุณครูนะครับ ลองนำเทคนิคนี้ครับไปลองใช้ดูนะครับก็ผมว่าไม่น่ายากก็ สำหรับ chapter นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับขอให้นักเรียนและคุณครูนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเราจะผ่านพ้นวิกฤตสถานการณ์แบบนี้ไปด้วยกันครับสวัสดีครับบาย